รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะรายการที่เป็นสื่อกลางในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาสู่ท่านผู้ชมรวมไปจนถึงเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมชาวพุทธและทุกๆศาสนาเช่นเคยนะคะที่เราพบกันเป็นประจำแบบนี้ค่ะวันนี้รายการมีอะไรที่น่าสนใจนั้นติดตามได้ตั้งแต่ช่วงแรกค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดได้เริ่มคลี่คลายเชื่อว่าหลายๆท่านได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆหากท่านใดนะคะเดินทางผ่านไปทางจังหวัดราชบุรีก็อย่าลืมแวะเที่ยวกราบพระไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะณวัดสนามชัยราชสัทธาธรรมซึ่งก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งสองเก้าบ้านดอนกรวยหมู่สี่ตำบลดอนกรวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี อาคารเสนาสนะสำคัญภายในวัดนั้นก็ประกอบด้วยอุโบสถอาคารทรงไทยสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก มีพระประธานประจำอุโบสถเนื้อปูนเป็นศิลปะสมัยอู่ทอง ปัจจุบันมีพระสมุห์ชุบชวนธรรมโมหรือหลวงพ่อชุบเป็นเจ้าอาวาสปกครองดูแลคณะสงฆ์ท่านขึ้นชื่อว่าเป็นนักพัฒนาทางด้านจิตใจ โดยจัดให้มีการเข้าวัดปฏิบัติธรรมสวดมนต์ถือศีลก่อนที่โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าของมหาเถรสมาคมปัจจุบันนี้นะคะท่านได้มีโครงการสร้างศาลาอเนกประสงค์เพื่อเป็นสถานที่รองรับพุทธศาสนิกชนในการทำกิจกรรมทางศาสนาและเทศกาลบุญต่างๆซึ่งการก่อสร้างก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องแต่ว่าด้วยปัจจัยในการก่อสร้างนั้นยังไม่เพียงพอนะคะทางวัดจึงอยากเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมงานทอดกฐินในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป การทอดกฐินนั้นเป็นประเพณีการบำเพ็ญกุศลอย่างหนึ่งของพุทธศาสนิกชนเป็นประเพณีที่นิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณด้วยคนไทยนับถือศาสนาพุทธเมื่อทราบพุทธบัญญัติให้ภิกษุรับผ้ากฐินได้พุทธศาสนิกชนก็ตั้งใจจะอุปถัมภ์พุทธบัญญัตินั้นไว้ไม่ให้สูญหายฉะนั้นนะคะการทอดกฐินจึงเป็นหน้าที่ที่พุทธศาสนิกชนพึงกระทำเป็นอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าการทอดกฐินถือว่าเป็นการบำเพ็ญกุศลที่ได้บุญมากทั้งผู้ให้และพระภิกษุสงฆ์ผู้รับกฐิน กฐินนั้นถือได้ว่าเป็นทานพิเศษจัดเป็นกาลทาน คือทานที่มีระยะเวลากำหนด เนื่องจากการทอดกฐินนั้นหนึ่งปีกระทำได้เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเดือน คือระหว่างวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง หากเป็นวันก่อนหน้าหรือหลังจากนั้นไม่ถือว่าเป็นการทอดกฐิน และในแต่ละวัดก็รับกฐินได้ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ การทอดกฐินสามารถแบ่งออกได้สองลักษณะได้แก่ หนึ่ง มหากฐิน หมายถึงการทอดกฐินที่มีเวลามากในการเตรียมผ้ากฐิน พร้อมของบริวารต่างๆจำนวนมาก ซึ่งส่วนหนึ่งใช้สำหรับการทำนุบำรุงศาสนาให้คงอยู่ต่อไป สอง จุลกฐิน หมายถึงการทอดกฐินที่มีเวลาจำกัดเพียงหนึ่งวันเท่านั้น และต้องทำทุกอย่างให้เสร็จภายในวันนั้น เริ่มตั้งแต่การนำดอกฝ้ายมาทำให้เป็นปุย แล้วปั่นเป็นเส้นได้ นำมาทอเป็นผ้าแล้วจึงตัดเป็นจีวร เมื่อทำจีวรเสร็จจึงทำพิธีถวายกฐินในวันนั้น จุลกฐินนั้นเป็นการทอดกฐินที่ต้องอาศัยความสามัคคีของคนหมู่มากจึงจะสำเร็จ ด้วยมีระยะเวลาอันจำกัด ปัจจุบันจึงไม่นิยมทำกันเท่าไหร่ มีเพียงบางแห่งที่ต้องการอนุรักษ์ประเพณีอันงดงามนี้ไว้เท่านั้น การทอดกฐินถือเป็นอานิสงส์ทั้งผู้ถวายและภิกษุผู้รับถวาย ผลดีฝ่ายผู้ทอดและคณะก็มีดังนี้ หนึ่ง ชื่อได้ว่าถวายทานภายในเวลากำหนดที่เรียกว่ากาลทาน คือในปีหนึ่งถวายได้เพียงระยะเวลาหนึ่งเดือนเท่านั้น ในข้อถวายทานตามกาลนี้มีพระพุทธภาษิตว่าผู้ใดให้ทานตามกาลความต้องการที่เกิดขึ้นของผู้นั้นย่อมสำเร็จได้ สอง ชื่อได้ว่าสงเคราะห์พระสงฆ์ผู้จำพรรษาให้ได้ผลัดเปลี่ยนผ้านุ่งห่มใหม่ แม้ผ้ากฐินนั้นจะตกแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็ชื่อว่าได้ถวายแก่สงฆ์เป็นส่วนรวม มีพระพุทธภาษิตว่าผู้ให้ผ้าชื่อว่าให้ผิวพรรณ สาม ชื่อว่าได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมผู้ประพฤติปฏิบัติชอบให้เป็นหลัก เป็นตัวอย่างแห่งคุณงามความดีแก่ประชาชนสืบไป สี่ จิตใจของผู้ทอดกฐินสามการ คือก่อนทอดหรือกำลังทอดและทอดแล้ว ที่เลื่อมใสในศรัทธาและปรารถนาดีนั้น จัดเป็นกุศลจิต คนที่มีจิตใจเป็นกุศลย่อมได้รับความสุขความเจริญ ห้า การทอดกฐินทำให้เกิดความสามัคคีธรรม คือการร่วมมือร่วมกันทำคุณงามความดี และถ้าการถวายกฐินนั้นมีส่วนได้บูรณปฏิสังขรณ์วัดวาอารามด้วยแล้ว ย่อมเป็นการร่วมสามัคคีเพื่อรักษาศาสนวัตถุศาสนสถานให้ยั่งยืนสืบไป
และทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับท่านผู้ชมให้ผ่านพ้นในสถานการณ์ที่โหดร้ายแบบนี้ไปรวมไปจนถึงนะคะสำหรับชาวพุทธทุกคนค่ะการตั้งมั่นทำความดีสวดมนต์ภาวนาสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราแน่นอนค่ะและเราจะเป็นกำลังใจแบบนี้ตลอดไปนะคะกับรายการส่องธรรมวันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ